สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆคงสงสัยว่าวันนี้เนี่ยออนจะนำอุปกรณ์เทคโนโลยี IT ตัวไหนมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันนะคะ วันนี้ต้องบอกเลยว่าออนเนี่ยเอาใจสาวก iPhone โดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iPhone 4GS iPhone 4G iPhone 3GS หรือ iPod ค่ะ วันนี้นะคะ ก่อนที่เราจะไปดูอุปกรณ์กันเนี่ยออนมาบอกเลยว่าขอถามคำถามนิดนึงก่อนว่าเพื่อนๆชาวสาวก iPhone ทุกคนนะคะ เวลาใช้งานเวลาท่องอินเทอร์เน็ตอยู่หรือว่าแชร์สังคมออนไลน์อยู่กับเพื่อนๆ หรือแม้แต่กระทั่งกับแชทอยู่กับเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เกิด iPhone เนี่ยเกิดแบตเตอรี่หมดกระทันหัน เอ๊ะหงุดหงิดใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยวันนี้นะคะออนจะมาแก้ปัญหาตรงนั้นให้เพื่อนๆหมดอย่าง 100% เลยค่ะ ด้วยเจ้าตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ นั่นก็คือ COMMY Power Charger CM-12 FIT นะคะ ให้พลังงานไฟสูงถึง 1,500 มิลลิแอมป์เลยค่ะ ด้วยดีไซน์นะคะ รูปลักษณ์เนี่ยค่อนข้างทันสมัยแปลกตาไม่เหมือนใครนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะมาช่วยเติมเต็มพลังงานของเจ้า iPhone เนี่ยได้อย่าง 100% เลยค่ะ ก่อนอื่นเนี่ยเพื่อไม่ให้เสียเวลาเราเข้าไปดูวิธีการใช้งานง่ายๆกันดีกว่านะคะ นี่ค่ะ iPhone ของเรา อันนี้คือ CM-12 FIT ค่ะ เราต้องบอกกันนะคะว่าเจ้า COMMY CM-12 FIT ตัวนี้แตกต่างจากตัวอื่นยังไงนะคะ ก็คือว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาเราใส่ Power Charger เนี่ยเข้าไปในเครื่อง iPhone เนี่ยเราจะต้องถอดเคสที่เรารักเนี่ยซื้อมาแพงมากเลย เราต้องถอดเคสตัวนี้ออกซึ่งเราจะเสียดายมากเลยใช่ไหมคะ แต่ CM-12 FIT เนี่ยตัวนี้สามารถใส่เข้าไปได้เลยทั้งที่เราไม่ต้องถอดเคสค่ะ วิธีการใช้งานนะคะง่ายๆแบบนี้ค่ะ เราก็เสียบเจ้า CM-12 FIT เข้าที่เครื่องนะคะ ปึ๊บ ค่ะ แล้วเราก็ติดด้านหลังนี่ค่ะ ติดเครื่อง CM-12 FIT เข้าด้านหลังเครื่องค่ะ นี่ค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะ จะไม่หลุดนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราจะทำการชาร์จพลังงานโดยการถ่ายพลังงานจาก CM-12 FIT เข้าสู่โทรศัพท์ก็คือ iPhone เครื่องนี้นะคะ วิธีการนะคะ ก็คือกดสวิตช์ด้านหลังจะเป็นสวิตช์ซ่อนนะคะ ก็คือให้กดค้างไว้นะคะ พอกดค้างปุ๊บ นี่ค่ะ จะเห็นไฟเขียวขึ้น หมายถึงว่าพลังงานแบตเตอรี่ตอนนี้อยู่ที่ 50-100% นะคะ ดูซิว่าถ่ายพลังงานเข้าเครื่องหรือเปล่า นี่ค่ะ เราจะเห็นเลยว่า CM-12 FIT ตอนนี้กำลังถ่ายพลังงานเข้าสู่ iPhone ตัวนี้อยู่ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปเรามาดูว่า อ้าว ถ้าเกิดถ่ายพลังงานเต็มแล้ว เราจะปิดเครื่องล่ะ ทำยังไงดี นี่ค่ะ ก็คือกดค้างเหมือนกันค่ะ ปึ๊บ ค่ะ เรามาดูกันนะคะ นี่ค่ะ นี่จะเห็นเลยว่าตอนนี้เนี่ย CM-12 FIT ไม่ได้ถ่ายพลังงานเข้า iPhone แล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วถ้าเกิดพลังงานแบตเตอรี่ของเจ้า CM-12 FIT เนี่ยหมดเนี่ย เราจะทำยังไงใช่ไหมคะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็คือถอดเจ้าตัวนี้ออกมา นี่ค่ะถอดออกมา ในเซตนะคะ เราจะมีสายตัวสาย charging line นะคะ ก็จะเป็นสายตัวนี้ค่ะ เป็นหัว micro USB ค่ะทำการเสียบหัว micro USB เข้าทางด้านบนนะคะ ของอุปกรณ์ CM-12 FIT แล้วเราก็เอาสายตัว USB ตัวเนี้ยเสียบชาร์จเข้ากับโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์นะคะ หรือตัว USB adapter ทาง COMMY ของเราก็มีวางจำหน่ายนะคะ เท่านี้เองนะคะ แบตเตอรี่ตัวนี้ก็จะเต็มค่ะ ภายในเวลา 2-3 ชั่วโมงเองค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ถ้าท่านผู้ชมท่านใดสนใจสินค้านะคะ สามารถหาซื้อได้ที่ Power Buy ทุกสาขา iStudio JMart นะคะ หรือตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศค่ะ หรือหากมีข้อสงสัยตรงไหนเนี่ย สามารถสอบถามข้อมูลได้ที่ call center เบอร์ 02 246 3666 นะคะ วันนี้ออนก็ขอขอบคุณมากค่ะ แล้วเอาไว้เจอกันใหม่ว่า เอ๊ะ ครั้งหน้าเนี่ยออนจะอุปกรณ์ชิ้นไหนมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังกันอีกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ